สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆชม Honda City สวยๆ อีกหนึ่งลำครับ City สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ป้ายแดง คันนี้ลูกค้า แวะมาจัดมาแต่งชุดแต่งรอบคัน ด้วยชุดแต่ง Drive หกแปด นะครับ สวยงามลงตัวแล้วก็ชุดแต่ง Drive หกแปด นี่จะเป็นชุดแต่งที่ขึ้นชื่อในเรื่องความสวยงามนะครับ แล้วก็ความเรียบร้อยของสีสันของชิ้นงานที่ทำออกมานะครับ จะทำได้เนียบและสวยมาก แล้วก็ดีไซน์ของเขาก็จะมีลูกเล่นตัดสีทูโทน มีขีบแดง มีริมแดง มีตัวปลายท่อหลอกที่ดูสวยงาม ตอนนี้พาเลื้อยไหลมาชมด้านหน้ากันหน่อย ด้านล่างก็อย่างที่บอกครับ ก็จะมีขีบแดงๆสองข้าง แล้วก็ตัดกับสีทูโทนดำด้านนะครับ ก็จะดูสวยดู art art ไปอีกแบบครับเพื่อนๆท่านใดใช้รถรุ่นนี้อยู่ สนใจอยากจะแต่งอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถรุ่นนี้ก็ทักมาได้ตลอดนะครับ สำนักเรามีชุดแต่งแล้วก็มีอุปกรณ์อื่นๆไว้สำหรับรองรับรถรุ่นนี้อีกหลายอย่างเลยนะครับ ทักมาได้ตลอดครับฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งแบบนะครับ กับชุดแต่งสวยๆนะครับสำหรับ City สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ